ตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ จากกิเลสสัมมา สัมพุทโธ เป็นผู้ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชา จรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา จรณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง บริษัทธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ สมควรฝึกได้อย่างไม่มี ยิ่งกว่า สัทธาเทวมัส สานังเป็นครูผู้สอนของ วดาและมนุษย์ทั้งหลายบุญทองเป็นผู้ ว่าเตือนบ่เบิกบานด้วยธรรมภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจะแน่คำสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลม สันเทวกังสัม ละกังสัพพมกังสัสสมณพรหมเนงปะสังสันเทวมโนสยังอาภิญญาสสิกันตวาบัม เท เส พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดำรงให้ ปัญญาอันยิ่งแห่งแล้วทรงสอนโลเนียมรำดังเทวดา มารพรหมและบริษัทบ สมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมัน ให้รู้ตามโย ธัมมังเทเส เส พระพุทธ พระภาคเจ้า พระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อา นางไพเราะในเบื้องต้นมัชฌกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางปริยม กัลยาณังไพเราะในที่สุดสันตังสัมมยัญชนะ วะลาบริบุญนังบริสุทธังพรหมจริยังปกาเส เส ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติ ประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอันธา จนา ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยา มิ ข้าพเจ้าบ่ อย่างยิ่งจะมอมราม พระภาคเจ้า พระองค์นั้นตามหังภะคะวันตังเสลัม นะมา มิ ข้าพเจ้าน้อมน้อมราม พระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกลาว